ทำไมผมถึงใช้เพราะเพลี้ยไฟพวกนี้เมื่อก่อนผมก็ไม่ใช้แต่ว่าปัญหาคือเพลี้ยหอยเนี่ย มันมันยากไงมันเป็นมันแบนแบนใช่ไหมพี่ เราใช้ปกติเราใช้ยาทั่วไปมันจะมีสารเคลือบของมัน เราฉีดไปปุ๊บมันไม่ตายอ่ะ ผมเคยใช้มาหลายปีนะไม่ตายแม้กระทั่งยาจับใบที่ว่าดีๆผมใช้มันก็ไม่ตายไงจนผม รู้สึกว่าเห็นเขาโฆษณากันเนี่ยว่าไอตัวสารนำพาเนี่ยเราฉีดไปปุ๊บ
อ่า
มันซึมเข้าไงแล้วมันตายไง
เข้าเลยใช่
อ่า
แต่ผมใช้ใช้ไม่เยอะยาศัตรูพืชนี่ว่าผมก็ใช้ก็เต็มที่ก็สิบถึงยี่สิบซีซีต่อน้ำสองร้อยเอง
อืมแค่นี้แหละแค่นั้นแหละ
ใช้ไม่เยอะยี่สิบนี่ผมว่าผมใช้เต็มที่นะใช้แก่นะนะ แต่ได้ผลนะอ่ะ
ที่มีความเข้าใจสารจับใบกับสารนำพาเนี่ย ถามนิดหนึ่งพี่มันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันยังไงที่ผมเข้าใจคือสารจับใบคือเราฉีดไปปุ๊บมันจับใบไงมันมันไม่นำพามันมันไม่แผ่กระจายไงแต่ไอตัวสารนำพาเนี่ยเราฉีดไปปุ๊บมันแผ่ไปทั่ว ทั่ว แม้แม้กระทั่งหยดน้ำไปโดนปุ๊บจุดๆไหนมันสามารถแผ่ไปได้ไงแต่จับใบคือเราฉีดไปโดนตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นอ่ะ
ใช่ อยู่ตรงนั้นแหละ
มีมีมีหนอน
อย่างใบส้มอย่างผมพูดเนี่ย
ไข่ลายแดงเลยเนี่ยมัน
มันอยู่อย่างนี้ไง
หลบข้างในตรงที่
ครับ
อ่าอ่าฮะ
ม้วน
เพราะเราฉีดยาข้างนี้มามาโดนอย่างว่าข้างนี้ใช่ไหม
ครับ
ข้างนี้แมลงมันอยู่
อ่า
ถ้าโดนแค่ใบนอก
แต่ถ้าเราใส่เราใส่ยาจับใบเข้าไปปุ๊บ
เราใช้
มันโดนในข้างนี้มันไม่มันไม่แผ่ไง
อ่าฮะ
ใส่เข้าไปปุ๊บ
มันก็ตายจากข้างเนี้ย
แผ่เข้าไป
ข้างนี้ไม่มีอ่ะข้างนี้มันไม่โดนอ่ะ
อ่า อ่า
มันก็แผ่แบบสองสามวันแมลงมันก็แผ่กระจายละ
อ่า
แต่ถ้าสารนำพาเราฉีดโดนปึ๊กเนี่ย
โดนไปทั้งใบเลยอ่า
มันมันไปไงมันไปทั้งใบยี่สิบคือถ้าผม
สองร้อยลิตรก็บอกว่าแก่แล้วนะ
ยี่สิบคือผมใช้กำจัดเพลี้ยหอยอย่างเดียวไง
โคตรประหยัดเลยพี่
ถ้าถ้าเพลี้ยหอยเดี๋ยวผมไปใช้ประมาณยี่สิบซีซี
อ๋ออันนี้ขึ้นอยู่กับการที่เราไป
ใช่อย่างเพลี้ยไฟ ลายแดงต่างๆผมก็ใช้แค่สิบเออสิบซีซีน้ำสองร้อยนี่คือมันก็เต็มที่ละ
พวกยาเพลี้ยยาอะไรอย่างงี้แพงไหมพี่
แพงไหมมันก็แพงแล้วแต่คุณภาพแล้วแต่เกรดคุณภาพของมัน
เอาแบบว่าดีๆเลย
ยิ่งดีๆเลย
ดีๆเหรอ
ลิตรละ
ลิตรเท่าไหร่
เจ็ดแปดร้อยก็มีห้าพันกว่าก็มีพันกว่าก็มี
จริงเหรอ
จริงค่ะ
ลิตรละ
แพงๆนี่ลิตรละห้าพันเลยเหรอนะ
มีห้าพันก็มี
เห็นไหมผมเคยบอกกับคุณแล้วคุณไม่เชื่อบอกว่ายาบ้าอะไรลิตรละสี่ห้าพันใครจะไปซื้อใช้
ผมคิดว่าสามสี่ร้อยบาท
สามสี่ร้อยก็ยาพื้นๆเลยเดี๋ยวนี้ยาแพงแต่ยาเราไม่สามารถที่จะใช้ตัวแพงคือมันจะจะการันตีได้ไหมมันดีที่สุดไหมมันก็ไม่ใช่
ครับ
คือเราต้องใช้เราก็เลยต้องเปลี่ยนใช้แล้วก็เปลี่ยน
ใช้แล้วเราต้องดูด้วยว่ามัน
คือ
ดูคือเราต้องสลับตระกูลยาของมัน
ใช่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 
เพื่อป้องกันการดื้อยาของ
ใช่นี่นี่นี่คนรู้เลยเนี่ย
แมลงศัตรูพืช เป็นอย่างนี้
อ่า
คนรู้ต้องเป็นอย่างนี้
ถ้าเราใช้ตัวเดิมแล้วว่าอย่างตัวห้าพันอ่ะครั้งแรกเราว่าดีไหมดีสุดๆแต่ถ้าครั้งที่สองที่สามที่สี่ไปแล้วอ่ะ
ดี เริ่มไม่ดีแล้ว
มันก็เหมือนราคาแค่สองสามร้อยเหมือนกัน
อ๋อ